อ้ามอ้ามไหนเรามาดูได้ว่าตอนนี้ sub ของเราเท่าไหร่แล้ว ของเนปทูเนียนะ โอเค ไปดิ โอ้ my god ร้อย sub แล้วเนี่ย โอ้ยดีใจโคตรก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะก็สิ่งเหี้ยๆหน่อยนะ ก็ขอบคุณนะครับจากภาคของเนปทูเนีย Channel นะครับผมก็ อ่า ขอบคุณมากครับ ไป อ้ามอ้ามอ้ามฮัสภาษาไทยโดยเนปทูเนีย Channel เอ่อ มึงเป็นใครวะเนี่ย เอออืมหันหน้าหันขวา มึงหันทำไม
あなたがプレイヤーさん？
มึง กูก็ไม่เข้าใจไอ้สัตว์ เดี๋ยวเข้ามาหากูทำไม
直接会うのはこれが初めてね。
อือหือ น่ารักเหลือเกินพอเป็นเมียพี่เป็นน้องโนวาน
私はノワール。ラステーションの女神よ。
อืมเดี๋ยวส่งดิโอ้สีขาวเฮียสีขาว
どうぞよろしくお願いするわ。
อืม
突然来てごめんなさい。
อืมเสียงกูเหินมาก
プレイヤーさんに興味があって
อืมอะไรวะ มองอะไรวะ
直接会いに来たの。
พูดอะไรกูมึงเข้าใจเลยสัตว์
王様だったかしら。
พูดอะไรวะเนี่ย อืม จะตอบว่าไงดี yes หรือ no no ไม่เอา no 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ちょっと、
มึงบ่นอะไรมึงไอ้เหี้ย
いくらなんでも正直すぎじゃない？
โอ้ย อือหือแต่นมใหญ่ดีนะ
それに、部屋の中でくつろいでいたようにしか見えないし。
อือหืออย่าทำนะจะอ่อย จะอ่อยพี่น้อง โนวันจะอ่อย อืม
でも、
อะไรวะมองเก้าอี้ทำไมวะ
ストレートな物言いは嫌いじゃないわ。
อืมกูรู้อืม
それにしてもこの部屋、
เออ กูรู้ไอ้สัตว์ เออ ไม่ต้องมองซ้ายมองขวาหรอก
一応片付いてはいるけど、
ห้องพี่ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
もう少し整頓したいわね。
อืมนั่งแป๊บ ฟังมันบ่นไปเนี่ยอืม
ねえ、もしよかったらだけど、
อืมส่องดูได้ไหมเนี่ย อือหือจะดูเหลือเกิน
私が来た時に少しずつ掃除してもいいかしら。
เจ๊ไอ้ไปแฟบไอ้สัตว์ อะไรมึงวะ ตอบอ่ะตอบเยก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
そうこなくっちゃ。
ดีใจห่าอะไรวะไอ้สัตว์
任せておきなさい。
อืม
でも、
ทำมันยิงอีสัตว์
どうせ私が片付けるからって、
เหี้ยอือหือ
あんまり派手に散らかさないでよね。
เฮ้ย อะไรของมึงวะ
他の子にもちゃんと言っておかないと。
เฮ้ยบ่นอะไรกูฟังไม่เข้าใจ
特にネプテューヌには。
เฮ้ย มีคนอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยอืมอยากจะดูเหลือเกินไอ้สัตว์
私ね、普段からこんな風にお友達の家にはよく遊びに行っているの。
แกทำสีอะไรวะ บ่นอะไรวะ กูฟังไม่รู้เรื่องอืมสั่งดูดิ
いつもゲームや漫画が散らかり放題だから、ついつい掃除を手伝っちゃうんだけど。
อืมสีขาวแอม
別に
อืม
委員長待遇だとか仕切り優ってわけじゃないんだけどね。
อืมขาขาวเหลือเกิน เอ้ย เอ้ยอย่าไปเป็นเมียพี่ดีกว่านะน้อง
ただ、散らかっているのがどうしても気になるの。
พี่ทุกอย่างเลย ไปกินติมห้องพี่ไปน้อง เนี่ย กินตอนนี้ก็ได้นะ ติมอุ่นนะ
私、お友達が多いから付き合いが大変ね。
โอ้ยังกินเหรอ โอ้โห ขอดูใกล้ๆดิ อืม น่ารักเหลือเกิน สมแล้วที่ว่า สมแล้วที่กูชอบมึงไอ้สัส
ごめんなさい、見栄を張ったわ。
อืม ไม่ต้องยิงก็ได้
プレイヤーさんは他の次元に干渉できるから、
โอ้น่ารักเหลือเกินทั้งทรงผมทั้ง
ある程度私たちのことを知っているのよね。
หัวโอ้ยขอจับหัวได้ไหมเนี่ย โอ้ หน้าอก โอ้ เอว
でも、
อู้ขา
ネプテューヌみたいな気の置けない相手のところによく出入りしているっていうのは本当よ。
เอวนี่สุดยอดมากเลยนะโนวาน เอออย่าทำตัวน่ารัก กูชอบมึงแล้วไอ้สัส
ただ女神っていうと
เออ กูรู้รู้ รู้
お互いに競い合う相手でもあるし、
เออเออรู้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 โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เหี้ย
単純にお友達って言葉でくくれる関係じゃないと思う。
ไม่โคตรใหญ่เลยสัตว์ พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ กูฟังไม่เข้าใจ
まあ、
กูเจอแฟนเมื่อกี้เนี่ย
他のみんなと仲が悪いわけでもなく、
ทุยบ้าไอ้สัตว์ อืมส่องดูโทรศัพท์ทำไมวะ
むしろ最近は
มองซ้ายมองขวาไม่มีเหี้ยอะไรเลย
仲良しだと思うし。
อืม
なあ、うん、なんだか変なことばかり話してる気がするわ。
อ้าวคิดวางทำไมอ่ะ ทำไมต้องยิงด้วยอ่ะ อืม
そ、その、
ไม่ต้องเขินหรอก
ネプテューヌたち以外の人の部屋に入るなんて、
รู้เราเป็นผัวเมียกันแล้วไม่ต้องเขิน ทุย ไม่ต้องไม่ต้องทำอายไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
実は、これが初めてで、
กดเชี่ยอะไรวะเนี่ย กูยังไม่รู้เลยกดเลยเถอะเออ
緊張しちゃっているの。
อืม
な、何よ。
อะไรของมึงอ่ะโอ้โหมึงเอามือออกใช่ไหมเนี่ย
そんなにじっと見て。余計に緊張しちゃうじゃない。
โอ้โคตรใหญ่อีดอกทอง อืมมึงไม่ต้องมาหัวเราะอะไรหรอกตรงนี้
なんだか暑いわね、この部屋。
อืม เอาเข้าไป
うん、と、とにかく、
ยังจะเอามือมาปิดอีกโอ้ยไม่ได้อรรถรสเลย
あなたに聞きたいこととか、話したいことがいろいろあるの。
มึงนี่น่ารักจริงๆเลย
私、
อือหือ
しばらくここに通うって決めたから、
กินติมห้องเพลงไหมน้องเนี่ยกินตอนนี้ก็ได้นะ
覚悟してちょうだい。
อืม
じゃあ、なく、
ทำไมต้องเอามือปิดด้วย
都合が合えば、
มึงคนใส่กระโปรงที่สั้นสุดนะโนวาน
いいから。
อืมฟังดูไหมเนี่ยเออขี้เกียจดูแล้วสัตว์นั่งดีกว่า
ここに入れてもらえると嬉しいわ。
อืมยิ้มทำไมวะ
とりあえず、
อืม อืมเอาเข้าไป
今回は挨拶に来ただけだから、そろそろ戻るわね。
อืม พูดให้จบเร็ว
イーストワールが言っていたわ。
เร็วสัตว์ ที่กูรอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
デートの座標維持もタダじゃないから気をつけてって。
พูดเร็วเลยดิเหี้ย มันก็พูดดีอ้าว ไปแล้วเหรอ
それじゃあね。
เออโชว์ดีโชว์ดีโชว์ดีเจอกันในวันหลังบ๊ายบาย สัตว์